ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลมีเดียนะ ก็กลับมาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาเปิดถุงรีวิวลาแมร์นะคะ คอนซีลเลอร์กับรองพื้นตัวใหม่ของเขานะ ซึ่งราคาเนี่ยพอได้ยินก็แบบ อะไรจะต้องแพงเบอร์นั้น ก็ราคาตามชื่อคลิปนะคะ ที่ระบุไว้ให้นะ รองพื้นขวดละ 4,500 กับคอนซีลเลอร์แท่งละ 3,000 บาท ก็เลยจะมาเปิดถุงรีวิวกันนะว่ามันจะเลอเลิศทาแล้วแบบโอ้ยเลิศอะไรอย่างนี้ ขนาดไหนนะ โอเคมาดูกันดีกว่านะคะ สติกเกอร์ก็แบบ ขาดไม่ได้ปะสติกเกอร์นี้เท่าไหร่ละ <laughs> แพ็คมาอย่างดีนะคะ มีกระดาษสีเขียวที่แบบเอามาตัดชุดนี้หรือเปล่า รองพื้นที่เราเลือกมานะคะ จะมี 2 เบอร์นะ นุ่นเลือกเบอร์เข้มสุดมานะคะ กับเบอร์ Natural 12 นะคะ เพื่อที่ว่า Natural 12 เนี่ยมันเป็นสีเดียวกับผิวนุ่นนะคะ แต่ว่าตัวเฉด33 เนี่ยนุ่นจะเอามาไว้สำหรับ shading นะคะ หรือว่าบางทีที่นุ่นที่มีผิวคล้ำลง หรือว่าแบบไปอาบแดด เพราะว่านุ่นมีโปรแกรมที่จะไปทำแทนนะคะ ก็จะได้สามารถใช้สีเฉด33 ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีเข้มเนาะ แล้วก็มี คอนซีลเลอร์นะคะที่เราพูดถึงกัน medium 32 นะ มาในแท่งสวยหรูหรา แล้วก็มีแป้งนะคะ กับแปรงปัดแป้งนะคะนี่ดูขนแป้งดูความนุ่มของขนแป้งเนี่ย นุ่มมากนะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันดียังไงเนาะโอเค เปิดลองจ้า มีความตื่นเต้น เริ่มจากคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ นุ่นเลือก เฉดที่ขาวกว่าสีผิวมาระดับหนึ่งนะ เพื่อที่จะได้สามารถเป็นได้ทั้งคอนซีลเลอร์แล้วก็ไฮไลท์นะคะ เพราะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเทคโนโลยีที่เป็นจุดเด่นของเขานะคะ ก็คือสีไม่ drop ระหว่างวันนะ แล้วก็บางเบาไร้น้ำหนักนะคะ มาดูกันที่รองพื้นดีกว่านะคะ อันนี้เป็นสีเข้มนะ สีเฉด33 นะคะ จะเป็นลักษณะแบบเนื้อน้ำแบบนี้นะ ตักมันจะไหลลงไปแล้ว มันจะไหลลงไปแล้ว กลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมแบบหรูหรามาก ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวสีผิวของนุ่นเลยนะ จะให้ดู น่าจะใช้ได้นานมากนะคะสำหรับขวดหนึ่ง 4,500 บาท เพราะว่าหยดมาแค่นี้ก็ทาได้เกือบจะทั้งมือแล้วนะคะ คือหยดมาแค่นี้เองอะเนื้อแน่นนะคะ เม็ดสีแน่นนะ คือใช้นิดเดียวแล้วมันก็สามารถปกปิดกับสีเดิมได้นะ แต่ว่าไม่ หนักหน้านะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ลาแมร์ The Powder นะ ก็จะเป็นแป้ง Loose Powder ของลาแมร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแป้งโปร่งแสงนะคะ ให้ texture ที่บางเบาเนาะ เนื้อแป้งเนียนละเอียดมากนะคะ มี shimmer เล็กน้อยนะ จะช่วยทำให้หน้าดูกระจ่างใสนะ ส่วนผสมของคอนซีลเลอร์กับรองพื้นเนี่ยเขามี The Moisturizer นะคะ Soft Lotion นะ มาไว้ในรองพื้นสูตรนี้นะคะ The Moisturizer ก็คือเป็น Moisturizer สูตรของลาแมร์ผสมเข้าไปด้วยนะ แต่ว่า เป็น texture ที่บางเบานะคะ ก็คือเขาก็เลยเรียกกันว่า Soft Moisturizer เนาะ โอเค เรามาลองดูทุกอย่างกันเลยดีกว่านะคะ เนื่องจากว่าหน้านุ่นมีรองพื้นนิดหน่อยนะคะ เราก็จะมาเช็ดกันนะ แล้วเราก็จะลองเลย ไม่ค่อยเห่อะเท่าไหร่
Bridge, hit the prettiest pity, it took this big.
โอเค ขั้นตอนแรกนะคะ นุ่นก็จะลองคอนซีลเลอร์ก่อนนะ ก็จะทาใต้ตานะคะ
The time we've had, let's make the
กลิ่นหอมนะ กลิ่นเหมือนกุหลาบ หรือแบบน้ำหอมแพงๆอะ่ะ
for us two, maybe one day three. It was love at first sight.
แล้วก็จะใช้เป็นไฮไลท์ไปด้วยเลย
Never guessed we would one day be on a blanket under stars.
ดูดีอะ่ะ เดี๋ยวเราจะลองเกลี่ยด้วยนิ้วดูนะคะว่า คอนซีลเลอร์ 3,000 นี่สามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้ไหม
Hey yo, there's been ups and downs, but from the jump I've been upside down. That's heels.
จะสังเกตว่าแบบเกลี่ยง่ายมากนะคะ แล้วก็พอเกลี่ยไปแล้วเนี่ยจะเนียนเรียบสนิทกับผิวแบบมีลักษณะที่บางเบามากเหมือนไม่ได้ทาคอนซีลเลอร์เลยนะ
You plus me is like a beach house in Maui. Glad I didn't geek out, but reached out, 'cause now
คือมีลักษณะที่บางเบาแต่ปกปิดนะ เพราะว่าใต้ตาเนี่ยมีความปกปิดดีขึ้นนะคะ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวเราจะลองทาอีกชั้นหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าความดำเนี่ยใต้ตามันจะหายไปหมดเลยไหมนะ
Beautiful and intelligent lady.
แต่ว่าตอนนี้มันก็จางลงแล้วระดับหนึ่งนะคะ
Let's make the most of this time we have. This
มันก็ดีขึ้นจริงๆด้วยนะคะ แล้วมันก็ คือไม่หนาเตอะอยู่ใต้ตานะ แล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็คือแห้ง matte ไปกับผิวเลยนะ
We would travel this far.
ต่อมานะคะเราก็จะมาลองรองพื้นกันนะ มันจะชื่อว่า The Soft Fluid Long Wear Foundation นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันผสม The Moisturizer Soft Lotion ด้วยนะคะ ก็คือจะมีโลชั่นสูตรเฉพาะของลาแมเนี่ยใส่เข้าไปด้วยนะ แต่ว่ามีลักษณะที่บางเบานะคะ เพราะว่าเขาบอกว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเป็นรองพื้นที่ทาแล้วจะไร้น้ำหนักนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะมีผสมกันแดดด้วยนะคะ SPF 20 นะ ก็ SPF 20 เนี่ยเหมาะสำหรับจะไปที่ไหนนะคะ ก็จะเหมาะกับพวก ที่ทำงานในร่มนะคะ เช่นในห้องแอร์นะมีอยู่ในออฟฟิศตลอดทั้งวันอะไรเงี้ย ไม่ต้องออกไปกลางแจ้งหรือว่าต้องเผชิญแสงแดดจัดๆนะคะ SPF 20 ก็พอนะ เพราะว่าบางทีถ้าเราทา SPF เยอะจำนวนค่าเยอะๆเนี่ย แต่ว่าเราใช้ไม่ถูกจุดนะคะ เราไม่ได้ไปกลางแจ้งหรือว่าไม่อยู่แต่ในห้องแอร์ทำงานออฟฟิศทำงานหน้าคอมปกติเนี่ย SPF สูงๆไปก็ไม่มีประโยชน์นะคะ โอเค เรามาลองดูกันเลยดีกว่า ก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าเนื้อเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อน้ำๆนะ คือเนื้อมันจะค่อนข้างที่จะบางนะคะ แล้วก็ เกลี่ยง่ายมาก จริงๆเขาจะมีแปรงของเขาด้วยนะคะ ที่จะเป็นแปรงสำหรับเอาไว้เกลี่ยลงรองพื้นนะ
The two of us to us forever and beyond. Fate
เนื้อเขาจะเป็นเนื้อคล้ายๆกับคอนซีลเลอร์นะคะ ก็คือจะเป็นเนื้อน้ำแต่พอแตะๆแล้วเกลี่ยสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ matte นะ มีความแบบไม่เหนียวเหนอะหนะไม่หนาแล้วก็ไม่หนักหน้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราลองเปรียบเทียบดูนะคะ ระหว่างข้างที่ยังไม่ได้ทานะ ทาแค่เฉพาะคอนซีลเลอร์กับข้างที่ทาตัวรองพื้นของลาแมร์แล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบเบาสบายจริงๆ อย่างที่เขาเคลมนั่นแหละนะคะ แต่ว่าตัว foundation เนี่ยไม่มันนะคะ แล้วก็ไม่หนักหน้านะ จะมีความชุ่มชื้นอยู่ที่ผิวเล็กน้อยนะคะ น่าจะสามารถยึดเกาะแป้งได้ดีเนาะ ทาแล้วแบบผิวรู้สึกแบบเด้งๆนะคะ เหมือนแบบได้ทาโลชั่นไปด้วยในตัวนะ แล้วก็ปกปิดนะคะ ปกปิดก็สามารถเทียบได้ด้วยตาเปล่าเลยนะคะ ว่าทำให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ แต่ว่าดูแบบไม่ได้แต่งหน้าหนา ไม่ได้ดูแบบลงรองพื้นหนักมากนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลงทั้งหน้ากันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวนุ่นจะมาลองตัวสีเข้มนะ จะมาใช้ทำ shading ดูนะคะ แต่แบบใช้น้อยมากนะ ทั้งหน้าเมื่อกี้ที่ลองแบบตัวรองพื้นนะคะ ใช้ไปแค่แบบ2หยดเอง จะสังเกตว่าสีเขาชัดมากเลยเห็นไหมเอ่ย
But I'll admit it's 'cause I tried to.
ก็จะมีใบหน้าที่ ดูมีมิติขึ้นแต่บางเบานะคะ ตัวนี้บางเบามากนะ
Make the most of this time we have. This one's for you, this one's for me.
สุดท้ายนะคะ เราก็จะมาลองเซตตัว รองพื้นและคอนซีลเลอร์นะคะ ด้วยแป้งของลาแมนะ
We would one day be making plans this large. We would travel this far.
หลังจากที่เซตแป้งไปเสร็จแล้วนะคะ ก็จะให้ texture ที่แบบบางเบาแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากเลยนะคะ แต่ก็ไม่ matte จนเกินไปนะ ยังมีความแบบถ้าดูในกล้องก็จะเห็นนะคะ ว่ายังมีความแบบ เงามันวาวของผิวนะคะ ดูแบบธรรมชาติมากๆนะ แต่ว่าหน้าเนียนเด้งด้วยนะคะ สรุปนะคะตัว Foundation นะคะ นุ่นให้ 7 เต็ม 10 เนาะเพราะว่าสามารถใช้ได้ในทุกโอกาสทุกวันนะคะ สามารถใช้ได้ใน everyday นะคะ แต่ว่าที่ให้คะแนนน้อยหน่อย เพราะว่ามีเฉดสีให้เลือกน้อยนะคะ แล้วก็ ราคาที่ค่อนข้างสูงติดเพดานนิดนึงนะคะ ก็ถ้าจะให้ทาทุกวันก็แบบรู้สึกเสียดายอ่ะ ต้องแบบเก็บไว้ทาในโอกาสพิเศษอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใครที่อยากได้รองพื้นดีๆสักตัวนะคะ ติดบ้านเอาไว้นะ ในกรณีที่แบบต้องไปงานสำคัญสำคัญไปเดท ไปงานแต่งเพื่อนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ตัวนี้เนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะ แม้แต่แบบเอาแปรงลงนะคะ เราสามารถใช้นิ้วเกลี่ยได้นะ อย่างที่นุ่นลงนะ เพราะนุ่นก็ลงใช้นิ้วเกลี่ยหมดเลยนะคะ ทั้งเป็น shading ทั้ง foundation นะคะ โอเค ส่วนตัวคอนซีลเลอร์นะคะ นุ่นให้ 8 เต็ม 10 นะคะ 2 คะแนนที่หักเนี่ยคือหักราคาเลยนะคะ เพราะว่าราคาค่อนข้างสูงมากนะ แต่ว่าตัวเนื้อแล้วก็ความบางเบาของคอนซีลเลอร์แล้วก็ความปกปิดของคอนซีลเลอร์เนี่ยนุ่น เรียกว่าให้เต็มนะคะ ส่วนแป้งนะคะก็ชอบมากๆนะ แต่ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็คือราคาค่อนข้างสูงนะคะ ตาม step ของแบรนด์ที่หรูหราอย่างลาแมร์นะคะ แต่ว่าพอใช้แล้วเนี่ยหน้าก็ดูแบบดูหรูดูแพงดูผู้ดีแบบที่เห็นนี้นะคะ โอเคสิริรวมนะคะก็ถือว่าผ่านนะ แต่ว่าราคาเนี่ยก็ต้องไปพิจารณาเอาเองนะคะว่าไหวหรือเปล่านะ ตอบโจทย์กับตัวเองหรือเปล่านะคะ ก็แค่นี้สำหรับวันนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะ มีอะไรมารีวิวให้ดูอีกก็อย่าลืมติดตามนะคะ Subscribe ไว้ด้านล่างเลยนะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ
But I knew from the start we would rock, rock on. Yeah. Hey yo, there's been ups and downs, but from the jump I've been upside.